ไปนี้ทุกคนมินิจ่ากัซิมาหาเอาไม่คมให้ทุกคนบังคือเก่าเดอมซึ่งมินิจ่ากัซิมาลงคลิปแบบจะบ่มีการพากเสี่ยงแล้วก็บบ่มีการตัดอีกอย่างจอยก็คือเอาคลิปที่จอยถ่ายมาต่อต่อกันอย่างเดียวแล้วก็ให้ทุกคนเบองเสียงหว่าจอยกัสิบกค่อยมีเลยทุกคนเพราะว่าจ่ากัซิหาไปปกติใจจะลงคลิปสั้นแล้วผู้ใดก็บอกว่าอยากให้คลิปยาวบอกให้ลงคลิปยาวเลยซึ่งคลิปตัวนี้จ่ากัซิลงคลิปสั้นไปแล้วแต่ว่าจ่ากับบ่มีคลิปลงชื่อว่าแหละช่วงนี้ใจเด็กในอยูนะ ที่จอยถ่ายก่อนนั้นเดี๋ยวลงให้ทุกคนเบื่งเลยถ้าผู้ใดอยากเบื่งกระเบื่งต่อไดครับผู้ใดเบื่อกระเบิ่็สามารถท้าเบื่งคลิปอันแบบใหม่เลยเพราะว่าตอนนี้จอยอยังบวมคลิปลงจากกระิงลงเป็นคลิปสุดถ่ายสําหรับคลิปการหาหน่อใหม่ของจอยเพราะว่าตอนแรกจอยก็ต้องออกจากแขทงหน้ายัางแบบน,นี้เขาหัวทุกคนคลิปปกติกันจะเป็นคลิปหยั่งซาบๆนี่แหละแต่ว่าจะ,จะไปรีวิวให้มันไวๆแบบนี้เลยทุกคนเพราะว่าว้าน,นอกกระชิ่ใดหนอ่ออย่างแบบนี้หน่อกระเหละหาขุดเอาตั้งกล่อง มันได้เห็นหนอก,กับนังกองไว้แล้วกันยางไปขุดอเอียงแบบนี้เลยสําหรับผู้ใดอยากเห็นก็สามารถเบิ้งได้บยอยากเห็นก็สามารถแบบเลื่อนผ่านได้เพราะว่ามันจะเป็นคลิปสิ่ถ่ายสำหรับการหาเนองใหม่ของเจอนี่เจหากกวนเราวมือหน้าจะกลับมาเราใจจังทายคลิปหาน้องใหม่อันตัตใหม่ให้เบิ้งเลยอันนี้คือยังเป็นคลิปโตเก่าเด้อสบาสดีทุกคนมื้อนีก้กลมาหาเน็ตม่มอีกแล้วน้องไมคมืคม่อนีน้โคตรออกหลายสุดๆเลยเมื่อวานบุมมีคนมาหา มูซื่อเองก็มีคนม <hi> าหาโคตรหลายเมื่อวานมูซื่อแต่มาหามูซื่อเองก็ไม่ออกโคตรหลายม้องใหม่ตอนนี้เร here, ิ right. ่มเมื่อยแล้วเมื่อยขุดแล้วขุดจังใดกรบผมหมดเอาจังใดกรบผมหมดจะเถื่อพราโคตรมีหลายหลายมาโคตรหลายเลยอย่างกระผมเถื่อหน้า <sk inned fish> บ่แขวยยังไม่พอเลยไก่จะเต็มถุงแล้วเดี๋ยวเราจะไปเลาะหาต่อเมื่อยพักผ่อนก่อน Oh. <laughs> Yeah. <laughs> ีดว่าไงทงข่อยนะเต็มแล้วทงนะไก่ที่เต็มแล้วแต่ว่าน้องใหม่นี่คือโคตรหลไปข่อยสินแล้วอ่าคุดบุษบัณฑ์ไหมโคตรออกหลายเลยมุนี่จอยมาเพื่เดียวเนี่ยคุดบุษบันฑ์เลยเมื่อวานกับฝนตกมาแล้วเมื่อวานกับผมมีคนมาหาอีกมุนี่มาจว่ามุนซื่อหันเขาก็มาหาดิอันนี้คือน้องใหม่ขมเดี๋ยอยู่บ้านข่อยอ่ะให้กินจังไหนกับขมคือเก่าผู้ใดบ่ามักกินขมกต่คือกินกุญแจ S <S น้องใหม่คือโคตรหลายาอันนี้ขุดบ้ทันแล้วตอนช่วงมัน,นออกกับออกช่วงมันออกมากับแบบนี้แหละเขาจะมาขุดสู้มือแต่มันก็ออกสู้มือไหมเมื่อวานก่อ,อกนเขาจะมาไม่แต่เมื่อวานนี่มูม๊ยผู้ใดมากไหมแล้ววันนี้น้องใหม่เขาออกเต็มเลยเหนื่อยขุดเลยขึ้นเหนื่อยขุดเลยขุดจในได,ด้กระบืองหมดท หายจังเลยกระบอมดเรพอมีโคตรมีหลายนุทุกคนบ่อนน่าใดกระมี่เฮิงมนันตอนมันบ่ออกไหม,มหาจังเลยกระบอออกพอฝนตกมาคือมี ตอนนี้จากกระิหาแบบนี้แหละทุกคนสวนหลายสิหากองไวจังสีหละไปหามาแหลวก็มากองไวจังสีพอได้หลายแล้วก็คือเอามาพักเขาพักผ่อนเมื่อยแล้วก็เก็บใส่ถงเกยมสก,กับเลยทุกคนกระิบแบบนี้แหละสาหรับการหาน้องใหม่แบบอยู่้านทองจอยไปหาน้องใหม,ขม่ข่มกระิแบบนี้เลยชวนหลายการพักเสี่ยงก็คือจาวาจากกระิบผมีการพักเสี่ยงอย่างหลายสพะคลิปตัวนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายที่จาจบ ลงการหาเอาไม่ให้เบิ่งคลิปเก่าดีคลิปใจเก่าใจจะลงหลายเถื่อแล้วแต่ว่ากลับมาลงให้เบิ่งไม้เผื่อผู้ใดอยากเห็นคลิปยาวๆอันนี้คือปกติใจจะลงคลิปสั้นๆผู้แต่กระซิบหูว่ามันเป็นการหาเอาไม้แบบใดหาเป็นคลิปสั้นเลยบอ่าเป็นคลิปยาวก็คือจะก็หาหลายแบบมาหามือเดียวแต่ว่าใจถ่ายเอาหลายคลิปซื่อซึ่งมุนี่จจกลับมาตอบเป็นคลิปยาวให้เบิ่งแบบนี้เลย เต็มถุงน้องหมายโค้ดหลายทุกคนช่วงนี้ออกหลายให้แน่นด ええ หลังจากเต็มทงแล้วจะก็ต้องไปหาต่อไหมทุกคนเพราะว่าใจกะว,ว่าอันซีเอาแค่นี้แหละแต่ว่าพอยา,างมาตามบ้านออกบ้านวาเห็นวันไหนก็เห็นแต่น้องใหม่ก็เลยเสียได้ดเอาต่อมือเลยทุกคนก็แบบนี้แหละ งคลิปตัวนี้ใจคิดว่าทุกคนที่เข้ามาเบิ่งแล้วหลังจากจบคลิปก็อาจจะสับสนว่าคลิปมันเป็นจังไนคลิปแว่าสรุปเป็นคลิปที่ถ่ายแบบตัดต่อรวบรีตัดต่อรวเป็นคลิปนวาดกัทุกคนกับฝากแบบคอมเมนต์มาบอกใจใหญ่ว่าใจคลิปตัวนี้เป็นน่าดเพราะว่าจ่ากะบริตัดต่อคือหวานเลยอยากลงจังไนจะกะลงเป็นคลิปยาวลวดเลยแล้วพบกันในคลิปหน้าเด้อวะแล้วก็ไปบาย